ขายออนไลน์บน eBay กำไรวันละ 500 แบบไม่ต้องลงทุนทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ สวัสดีครับ ผมศักดา online maker นะครับ ก็เป็นผู้แนะนำวิธีการขายสินค้าออนไลน์ไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ebay.com สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเทคนิคการหาสินค้าที่ทำกำไรนะครับต่อวัน 500 บาท ขายไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay ทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะสอนเรื่องวิธีการหาสินค้านะครับ ก็อยากจะแนะนำคอร์สเรียน ก็เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ตัวต่อตัวนะครับ เรียนผ่านโปรแกรม Skype เรียนง่ายๆนะครับ โดยการแชร์หน้าจอแล้วก็เปิดกล้องเห็นหน้าเห็นตาทั้งผู้เรียนและผู้สอนนะครับ สอนทีละ step นะครับ สอนตั้งแต่เริ่มต้นจน advance นะครับ ข้อดีของการเรียนผ่านโปรแกรม Skype ก็คือประหยัดเวลานะครับ ก็จะเหมาะกับในยุคสถานการณ์โควิด -19 นี้เลยก็คือคุณก็อยู่บ้านนะครับ ผมก็อยู่บ้านแต่ว่าใช้โปรแกรม Skype เนี่ยโทรหากันแล้วก็เรียนกันตัวต่อตัวได้เลยนะครับ ก็ใครสนใจคอร์สเรียน ราคาคอร์สไม่แพงนะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยต่อรองราคาคอร์สเรียนหรือสอบถามวิธีการขายสินค้าบน eBay ก่อนก็ได้นะครับ มีทั้งไลน์และเบอร์ติดต่อ ก็สามารถทักมาได้เลย เรามาเข้าเรื่องกันนะครับทำยังไงเราจะหาเงินออนไลน์นะครับ ได้กำไรวันละ 500 โดยการขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ebay.com แล้วทำไมต้องเป็น eBay นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ การขายสินค้าบน eBay แล้วจะได้กำไร 500 บาทต่อวันเนี่ย ซึ่งคุณจะทำงานที่ไม่หนักมาก ไม่เหมือนกับการขายในเมืองไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหากำไรออนไลน์สักวันละ 500 เนี่ย โอ้โห ก็คุณก็ต้องทำงานหนักพอสมควร เพราะอะไรครับ เพราะว่าการแข่งขันในบ้านเรามันสูงนะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีการตัดราคากันโดยมากนะครับสำหรับในเมืองไทย เพราะฉะนั้นการทำในเมืองไทยทำไมเราจะต้องเน้นเรื่องการทำไลฟ์สด นั่นแหละคือทางที่ถูกต้องนะครับ แต่การขายสินค้าไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay เนี่ย คุณขายวันละ 4 ชิ้น 5 ชิ้นก็สามารถหาเงินบน eBay ในกำไร 500 บาทได้แล้วนะครับ แล้วทำไมต้อง 500 บาทนะครับ ก็เพราะว่านะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วค่าแรงขั้นต่ำในบ้านเราใช่ไหมครับ ที่เราทำงานกันทุกวันเนี่ยสำหรับมนุษย์เงินเดือนหรือคนที่ทำงานประจำก็จะอยู่ขั้นต่ำที่ 500 บาท 400-500 บาทต่อวันใช่ไหมครับ ก็เป็นการเป็นรายได้ที่เป็นพื้นฐานในการเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครที่ตกงานอยู่ยังหางานทำไม่ได้ แล้วอยากที่จะมาเริ่มต้นทำออนไลน์ผ่าน eBay เนี่ยนะครับ คุณก็สามารถหาเงินวันละ 500 บาทได้ไม่ยากนะครับ ถ้าใช้เทคนิคของผมนะฮะ ที่ผมบอกว่าไม่ต้องลงทุนก่อน หมายความว่ายังไง หมายความว่า คุณสามารถนะครับไปเอาภาพสินค้าจาก ออนไลน์ด้วยกันนี่แหละ แต่เป็นออนไลน์ในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือไม่ก็ Shopee หรือ Lazada นะครับยิ่งใน Shopee และ Lazada นะครับตอนนี้การแข่งขันสูงมากทำให้คนไทยนะครับตัดราคากันเอง ข้อดีก็คือเราได้ต้นทุนสินค้าที่ต่ำลงแล้วไปขายให้ฝรั่งเนี่ย นะครับค่อนข้างราคาดี ขายให้ใครนะครับก็ฝรั่งมีความต้องการสินค้าไทยอยู่แล้ว หรือไม่ก็ขายให้คนไทยด้วยกันที่อยู่ต่าง แดนต่างประเทศนะครับ อยากจะใช้สินค้าไทยๆ นะครับคุ้นชินกับเมืองไทยแต่ในที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วหาของไทย ใช้ไม่ได้ก็เลยมาซื้อ eBay กับคนไทยด้วยกันนะครับ แบบนี้ก็สามารถทำเงินบน eBay ได้ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถอัพราคา ได้แบบสูงๆได้เลยนะครับ เพราะว่าฝรั่งบ้านเขาไม่มี แล้วเขาหาซื้อในเมืองไทย ราคาสูงเขาก็จ่ายได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราไม่ต้องลงทุนก่อนก็คือเราไปสามารถไปเอารูปภาพนะครับจาก Shopee หรือ Lazada เนี่ยมาวางขายก่อนพอขายได้เราก็สั่งของจากร้านค้าใน Shopee และ Lazada นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราขายดี เราอาจจะต้องหาซัพพลายเออร์ที่เขาขายส่ง ให้เราก็ได้นะครับ เราทำกันวิธีการนี้นะ และข้อดีของการขายบน eBay ก็คือลูกค้าจ่ายเงินมาก่อนนะครับ เราถึงจะส่งของเห็นไหมครับ เราไม่ต้องลงทุนก่อน ก็คือเราไปเอาภาพไปเอารายละเอียดของจาก Shopee และ Lazada มาวางขายบน eBay ก่อน แต่ต้องทำภาพให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ภาพก็ได้ เรื่องของการทำภาพเนี่ยผมได้สอนมาแล้วนะครับ ลองไปไล่ดูคลิปผมนะครับทำภาพยังไงให้ปลอดภัย เนาะพอเราขายได้เนี่ยลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วใช่ไหมครับเราก็หักส่วนต่างกำไรของเราเข้ากระเป๋าไว้และอีก ส่วนที่เป็นต้นทุนที่ลูกค้าจ่ายไปเนี่ยจ่ายมาเนี่ยเราก็ไปสั่งของจาก Shopee มาบ้านเรานะครับ แล้วเราก็ทำการ repack เพื่อส่งให้ลูกค้าฝรั่งอีกทีหนึ่งกล่อง bubble อะไรเนี่ยบางทีเราแทบไม่ต้องซื้อเลยเพราะเราใช้ของ Shopee และ Lazada ใช่ไหมเราแค่ตัดชื่อและที่อยู่ของลูกค้าเนี่ย ชื่อและที่อยู่ที่เป็นในเมืองไทยเนี่ยออกไป แล้วก็เอาชื่อที่อยู่ของลูกค้าต่างประเทศแปะลงไปแค่นั้นเอง แค่นี้ง่าย ๆนะครับ เนาะง่ายๆเลยไม่ต้องลงทุนก่อนนี่คือ วิธีคิดของพวกเรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าสินค้าที่ ทำเงิน นะครับกำไรวันละ500เนี่ยทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการหาสินค้าที่ ทำให้เรานะครับขายสินค้าราคาต่ำแล้วก็ได้กำไรสูงๆเนี่ย แล้วก็เราสามารถหาเงิน ออนไลน์วันละ500 บาทโดยการขายผ่าน eBay เนี่ยเขาหากันยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆใหม่อาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็สามารถมาเติมไอเดียได้นะครับ ส่วนมากเราก็จะไปที่คำว่า Advanced กันตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามา เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะมีให้เรามีใส่ keyword ที่เราต้องการหาเข้าไปใช่ไหมครับ ผมก็จะหาคำง่ายๆแบบนี้เลย คือคำว่าไทย นะครับ แค่คำว่าไทยเนี่ย ถ้าคุณ มีเทคนิคหรือมีวิธีการหาสินค้าเนี่ย ก็สามารถหาสินค้าเอามาขายได้มากมายแล้วนะครับ ใส่คำว่าไทยเสร็จต่อมาเนี่ยให้เราเลื่อนเมาส์ตรงมา ด้านล่างนะครับ หาหัวข้อที่เขียนว่า location แล้วก็ติ๊กตรง located in เข้ามานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นประเทศอเมริกาใช่ไหม เพราะว่า ตรงนี้ ก็คือเขาจะมอง ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ที่อเมริกาเป็นหลัก ก็คือประเทศ ที่กำเนิด eBay เนี่ยก็คือประเทศที่อเมริกาใช่ไหมครับ ตรงนี้ทุกครั้งเลยที่เราเข้ามามันก็จะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาตลอด แต่คราวนี้ถ้าเราไม่ปรับเซตปรับแต่งอะไรตรงนี้ มันก็จะเหมือนกับเราเป็นคนอยู่อเมริกา ใช่ไหมฮะเราก็จะหา ของเนี่ยมา หาสินค้าซื้อจากเมืองไทย แต่คราวนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ยเราอยากจะหาของในเมืองไทยไปขาย ให้กับคนต่างประเทศเนี่ยเราต้องเปลี่ยน location ตรงนี้ ให้เป็น Thailand ก่อน นะครับเพื่อให้เรามองเห็นหาสินค้า ในประเทศไทยเนี่ยมากขึ้น เพื่อเราจะรู้ว่าสินค้าไทยตัวไหนขายดีทำเงินใช่ไหมครับ เราจะได้ตัวนั้นแหละไปทำกำไรเพื่อจะได้เงิน 500 บาทต่อวันเข้ามา หลังจากที่เรากด located in Thailand เสร็จเรียบร้อยก็ให้เรากด search ตรงนี้ได้เลยครับ กดเข้ามาปุ๊บ นะก็จะมาเจอสินค้าไทย นะฮะที่ทำการขายบน eBay เราจะเห็นว่านะครับ keyword คำว่าไทยเนี่ย นะแล้ว location ไทยเนี่ย มี การขายอยู่นะครับถึง 43,596 รายการ ที่เป็นสินค้าในเมืองไทย เนาะเราสังเกตนะครับว่าเนี่ย from Thailand from Thailand เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ดูว่าสินค้าตัวไหนที่ ขายได้บ้าง ให้เราสังเกตว่าถ้ามีโซแดงๆแบบนี้ นะครับ ขายดีแสดงว่าสินค้าตัวนั้นขายดี แล้วก็เพิ่งขายได้ล่าสุด อย่างกระชายดำ อันนี้เลยนะครับ ขายไปแล้ว351 โซ เนาะขายนะครับ ชิ้นเดียวเนี่ย500 กรัมใช่ไหมเนี่ย500 กรัม705 บาท ค่าส่งอยู่ต่างหากนะ ค่าส่งอยู่168 บาท เห็นไหมครับว่า สินค้าบ้านเราอ่ะ ต้นทุนต่ำเห็นไหมกระชายดำแบบนี้เป็นแคปซูลเนี่ยเต็มที่นะครับ ประมาณ150 บาท ใช่ไหมเราอาจจะลองไปดูที่ Shopee ก็ได้นะครับ ของพวกนี้มีอยู่แล้วกระชายดำพิมพ์ที่ Shopee กระชายดำ นะครับ อันนี้ให้แบบ ไม่มีกั๊กเลยนะทุกคน กระชายดำ แคปซูลใช่ไหมเขาขายเป็นแคปซูล เนี่ย ปึ๊บ เห็นไหมครับ100 กว่าบาทนะครับ120 บาทก็มี นะฮะ เนี่ยครับ คือ ไม่เกิน200อ่ะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้90 บาทใกล้เคียงเราใช่ไหมฮะ90 บาทนะเขาขาย700อย่างเงี้ย เนาะแล้วก็ ขายออกทุกวัน นะครับถ้าคุณขายได้สัก ตัวนี้สมมติว่ากำไร เพราะเขาคิดค่าส่งต่างหากเนี่ยแล้วต้นทุนมันต่ำมากใช่ไหมครับผมว่ากำไรเนี่ยเหลือประมาณสัก200ถึง300 บาทอะ ต่อชิ้น ใช่ไหมถ้าเกิดคุณขายได้สัก ถ้าต้องการ500 บาทต่อวันคุณขายได้3โซเนี่ย3โซต่อวัน600 บาทแล้วมันก็เกินละ แล้วที่สำคัญนะครับถ้าเกิดคุณทำ keyword ดีๆทำ รูปภาพดีๆสินค้าดีเนี่ย วันหนึ่ง3ชิ้นนี่มันเกินอยู่แล้วนะครับ มันเกินอยู่แล้ว เห็นไหมครับว่าเนี่ยคือ การหาสินค้าที่ทำกำไรและของแบบนี้บ้านเราเยอะแยะ ในเมืองไทยเยอะแยะมากมายเลย เราไม่จำเป็นต้องไปขายของจีนเลยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างให้ดูนะเรามาดูรายการต่อไปนะครับ แล้วถ้าเกิดตัวที่มันไม่ใช่โซแดงๆแบบนี้ล่ะ ก็แสดงว่าสินค้านั้นมันยังขายไม่ได้นั่นเองนะครับให้สังเกตเลยว่าสินค้าตัวดำๆแบบนี้แล้วไม่มีโซบอกเนี่ย แสดงว่าสินค้ามันยังขายไม่ได้ให้เรามาใช้วิธีการตรงนี้ครับก็คือกดคำว่า sold listing เข้าไป ตรงนี้นะกดเข้ามาปั๊บ เราก็เจอนะครับสินค้าที่ ถ้ามันเปลี่ยน เรากด sold listing เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าสินค้าเราขายเขาขายได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยของแบบนี้ของเก่าของสะสม บางทีไม่มีต้นทุนมันอยู่บนบ้านเรา ใช่ไหมผมถึงบอกว่าของมือสองเนี่ยเหมาะกับการเริ่มต้นมากเสื้อผ้ามือสอง เครื่องเนี่ยนะครับ เนาะเครื่องเงินมือสองอะไรพวกนี้ นะที่เราซื้อมาแล้วรู้สึกเบื่อเราไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาขายเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมว่า ขายได้ชิ้น2ชิ้นเนี่ยมันก็กำไร500แล้ว อันนี้ไม่ได้พูด ว่าเวอร์หรือเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปได้นะครับ นะแต่คุณก็ต้องมีเทคนิคในการถ่ายภาพเนี่ยเห็นไหมเขาถ่ายภาพยังไงคุณต้องสังเกตนะครับ เทคนิคของการเขียน keyword ยังไงทำให้ลูกค้าเขียน description เขียนรายละเอียดต่างๆเห็นไหมฮะ เนาะถ้าใครอยากได้เทคนิค เจาะลึกก็ผมมีคอร์สเรียนนะครับก็เดี๋ยวติดตามช่วงท้ายก็ได้ นะเนี่ยนะครับหาดอกอัญชัน ดอกอัญชันบ้านเราอ่ะขายเป็นกระสอบนะครับถูกมาก นะถูกมากแต่ขายเอามาแพ็คขายเองเนี่ย200กว่าบาทมีค่าส่งต่างหากเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็ขายดี นะครับเนี่ย นาฬิกามือสองนะครับกระชายดำมาอีกแล้ว นะอ่ะปิ่นโตนี่เห็นไหม อ่ะบ้านเราเนี่ย เรียกว่าหลักร้อยอ่ะ ใช่ไหมแต่ขาย หลักพัน 3,000 กว่านะครับไม่ใช่ทองแท้นะฮะทุกคน นะครับเป็นแค่ทองเหลือง สวยงามนั่นเองนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วผมให้สังเกตนะครับว่าเขาขายเนี่ยเห็นไหม วันที่ 4 ที่ขายได้นะวันที่ 4 วันที่ 4 นะครับวันที่ 4 วันที่ 4 วันที่ 4 นะครับเนี่ยวันที่ 4 หมดเลยสินค้าจาก From Thailand เห็นไหมครับ เห็นไหมว่า หาเงินบน eBay อ่ะ ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้วิธีการ ในการหานะว่าเขาหาสินค้ามาขายกันยังไง เราต้องหาสินค้าที่ลูกค้าเป็นที่ต้องการ เป็นที่ต้องการของลูกค้า นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปหยิบจับอะไรมา ขาย หรือว่าสินค้าที่มันอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วเนี่ย เราอยากจะมาลองดูซิว่ามันมีคนขายไหม เราก็แค่ เอาสินค้าตัวนั้นนะครับ มาทำการ research บนหน้า eBay ดูว่ามีคนขายไหม แล้วขายได้ไหม แค่นั้นเอง นี่คือวิธีการง่ายๆ ของการหาของสินค้าบน eBay มาขายนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าการหาเงินบน eBay มันแค่คุณขยัน แล้วก็สร้างวินัยให้ตัวเองก็คือลงมือทำทุกวัน วันละชั่วโมง2ชั่วโมงหรือทำทั้งวันก็ได้ถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างมากพอ แค่นี้คุณก็สำเร็จบน eBay ง่ายๆแล้ว เนาะนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าใครอยากได้เทคนิคแบบเจาะลึก วิธีการหาสินค้าแบบใช้ keyword ที่ คนค้นหาส่วนใหญ่ที่ผมไม่ได้สอนใน YouTube ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ เพื่อนๆดูแล้วชอบไหมครับนะวิธีการง่ายๆแบบนี้ก็คือการ ขายสินค้าออนไลน์ที่แบบว่าเราไม่ต้องลงทุนก่อนเลย นะไม่ต้องไป ซื้อของมาดองไว้ที่บ้านนะครับ ยกเว้นว่าเราขายดีแล้วเนี่ยเราขี้เกียจสั่งจาก Shopee บ่อยๆ หรือ Lazada บ่อยๆ เราก็อาจจะหา ร้านค้าที่ต้นทุนต่ำนะครับ อาจจะหาร้านที่ขายส่ง สั่งของชิ้นนั้นมาที่บ้านเราสต็อกที่บ้านเราก็ได้ถ้ามันขายดีแล้วนะครับ ก็สามารถทำให้เราทำงานง่ายขึ้นได้กำไรมากขึ้นนั่นเองนะครับ เนาะ นะฮะก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมถ้าเพื่อนๆเจอที่ Facebook อย่าลืมกด See First ไปนะครับ เพื่อรับคลิปใหม่ๆทุกวัน กดถูกใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอคลิปนี้ที่ TikTok ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ที่ช่องของผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเจอกันครั้งแรกใน YouTube อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับสาระดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์ไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay แบบนี้เกือบทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ